สาเหตุที่คนส่วนใหญ่ลงทุนคอนโดแล้วเจ๊งนะคะ มันมีสาเหตุหนึ่งเลยที่ทุกคนติดกับแล้วก็ซื้อคอนโดมาแล้วติดดอย คนส่วนใหญ่มองอนาคตค่ะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิดเลยค่ะ เวลาที่ซื้อคอนโดไปมองอนาคตว่าเดี๋ยวถ้ารถไฟฟ้ามาคอนโดน่าจะขึ้น หวังกำไรบ่อหน้าค่ะ ไม่ได้ดูถึงณปัจจุบันว่าณปัจจุบันเนี่ยมันสร้างกำไรได้แล้วหรือยัง เราเป็นรอคอยกับอนาคต ดังนั้นถ้าอยากจะลงทุนคอนโดแล้วไม่เจ๊งนะคะ โดยเฉพาะคอนโดมือสองสิ่งที่คุณจะต้องมองเลยคือ วันนี้ที่คุณซื้อคอนโดหลังเนี้ยค่ะ มันสามารถทำกำไรได้เลยทันทีไหม มันจำเป็นต้องรอหรือเปล่า ถ้ามันต้องรอครูฝนบอกเลยนะคะ ว่าไม่ต้องเอา ไปเลือกคอนโดที่ราคามันได้ตั้งแต่วันนี้ สภาพแวดล้อมมันได้ตั้งแต่วันนี้ มันพร้อมทำเงินตั้งแต่วันนี้ ถ้าลงทุนแบบนี้ค่ะ จะไม่เจ๊ง เรื่องนี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะ แฟนเพจหรือลูกศิษย์จากช่องต่างๆเนี่ยเขายังไม่รู้ในเรื่องนี้ครูฝนเลยออกโปรแกรมนะคะ ที่จะเป็นสัมมนาสดมาเจอตัวกันหน่อยดีไหมครูจะถ่ายทอดให้ว่าเวลาที่เราเลือกทำเลอะค่ะ ก่อนที่จะลงทุน เราดูยังไงที่เราจะมั่นใจได้ว่าอันเนี้ยมันกำไรนะตั้งแต่วันนี้เลย อันเนี้ยสามารถลงทุนได้ มันมีกฎกติกาในการเลือกยังไง มันมีวิธีการคำนวณต้นทุนยังไง ก่อนตัดสินใจลงทุน ซึ่งครูฝนจะถ่ายทอดให้นะคะ เป็นกรุ๊ปเรียนสดกรุ๊ปเล็ก อันเนี้ยดีมากๆ คุณจะเข้าใจและก็เข้าถึงแล้วก็เห็นภาพได้อย่างชัดเจน สามารถเอาความรู้กลับไปทำได้ด้วยตัวเอง คนที่เรียนโปรแกรมสดจะได้คอร์สออนไลน์เอาไปทบทวนฟรีตลอดชีพด้วยนะคะครูฝนจัดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนใจทัก LINE AD at sign T U M F O N แล้วพบกันนะคะ